วันนี้เราจะมาลองกินขนม อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ เป็นเต้าหู้ปลานะทุกคน เต้าหู้ปลาอันนี้เราซื้อจากประเทศจีน เต้าหู้ปลาหม่าล่า โห พริกเยิ้มออกมาข้างนอกเลยอะ ถ้าจะอร่อยนะทุกคนดูเลย อุ้ยอร่อยจริง อร่อยมาก อันนี้ที่เราซื้อจากจีนแล้วเราก็แบบ มันเป็นแบบห่อเล็กๆใช่ป่ะ แล้วก็ลองหยิบมาหลายๆอันหลายๆอันก็คือลอง ไม่รู้ว่าอันไหนอร่อยแค่หยิบแบบอย่างละอันอะเดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปเที่ยวจีนอีกแล้วเราก็ จำไว้แล้วว่าอันไหนอร่อยก็จะซื้อเพิ่มมาอีกนะคะ อุ้ย love อันนี้อ่ะ แล้วก็ เป็นเต้าหู้ปลาแบบนุ่มๆ หม่าล่าหน่อยๆ ไม่ได้เผ็ดเกินไปนะ แต่ว่า สีพริกอะมันก็ดูแดงนิดนึง แต่ว่าไม่เผ็ดค่ะ ผ่านอันนี้ให้ เต็ม10ให้10เลยทุกคน อร่อยมาก ส่วนอันนี้เราได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นร้านเหมือนแบบขนมเด็กยุคสมัยก่อนยุค90นะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นปู เป็นปูนะ เป็นปูแบบทำมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ย อุ้ย อุ้ยอันนี้ก็อร่อย หนึบหนึบ รสชาติออกหวานๆไม่เผ็ด อร่อยอ่ะ
係啊，唔係，你驚佢咧一個咧將
เนี่ยเราชอบสวนสาธารณะที่นี่มากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะ ตรงนั้นน่ะก็จะเป็นริมทะเล แต่ว่าทะเลแบบไม่สามารถลงไปได้นะ ส่วนมาก เย็นๆน่ะเขาก็จะมาออกกำลังกายที่นี่กัน คนเยอะมากอ่ะ แล้วก็กว้างมากๆ โซนนี้ก็จะเป็น ในเนี้ยน่าจะเป็นตึกที่เขาเล่นบาสกันนะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่เคยลองเข้าไปข้างในดูนะ
咁咧嗱，我哋揾明包晒咧，唔係佢唔係包啖油，佢話係。
ส่วนอันนี้ก็เป็นหม่าล่าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นปลาหมึกรสหม่าล่ามีเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยนะคะ อันนี้ซื้อที่ฮ่องกงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบเผ็ดน้อยก่อนนะ
喺咧我啊，喺裏邊咧，我唔知個邊幾個飛啫。佢話都係
อร่อย คิดว่าอันเนี้ยน่าจะต้องกินกับมาม่า น่าจะเข้ากันนะทุกคน
啊，我 PGMS 佢話係咯，但係我
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะ ที่ฮ่องกงนะคะ ไม่รู้ว่าอันนี้มันชื่อสวนอะไรอะ
我
แต่รู้แค่ว่ามันอยู่
如果佢 OK 嘅話，都麻煩。
ตรง อะไรนะ Tsuen Wan ทุกคน
我知道佢一個
ตรงนี้เป็นสวนใหญ่เลยนะ แล้วก็จะมีทะเล
你又唔知道
เป็นริมทะเลเลย
即係幾多數量，唔知道係咪即刻翻去即係新即係
เป็นท่าเรือ มาต่อไป
我
เป็นแบบเผ็ดมากค่ะ
呢就話咧，
อุ้ย กลับหัว
我
แจ้ง
可能會全部出到應該係冇報。係啊係啊
ส่วนตัวแล้วเราชอบแบบเผ็ดมากมากกว่า
係啊係啊係啊，
ทุกคนดูพริก
所以咧就我哋都係要揾翻時間啦。啊咁啊，我試下問下聽睇下佢講咩咯。我都係就唔知話咁啊。
อร่อย มีหินสำหรับให้เดินแบบเวลานวดเท้าด้วยนะ แต่ว่าเราลองอ่านข้อมูลดูแล้วอ่ะ เขาบอกว่าถ้าแบบเส้นเท้าพลิกอ่ะ น่าจะห้ามเดินนะทุกคน พอดีว่าเราอ่ะเจ็บข้อเท้าหลังจากที่ไปหกล้มมาใช่ไหมนะ แล้วแบบตรงกระดูกก็เจ็บอ่ะ น่าจะเดินไม่ได้ <laughs> ทุกคนนี่คือบรรยากาศยามเย็น ดูดิ คนเริ่มมากันเยอะแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้แดดไม่มีละ เดี๋ยวตรงเนี้ย ตอนประมาณพระอาทิตย์ใกล้ตกดินใช่ปะ ก็จะมีตากล้องหลายๆคนเขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะทุกคน ดูดิ น้องหมงน้องหมาเยอะมากอะ น่ารักอะ ซูมได้ปะวะ ซูมได้แค่นี้เหรอ เนี่ยทุกคน เราชอบมาเดินเล่นที่นี่มากนะ เพราะว่ามันกว้าง แล้วก็มานั่งดูน้องหมาวิ่งเพลินๆไปนะ นั่นน่ะสะพานตรงนั้นน่ะ สะพานตรงนั้นที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันทุกคน ถ้าเย็นกว่านี้หน่อยนะ แบบพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงี้ย อุ๊ย ลืมกดซูมออก แบบพระอาทิตย์ตกดินใช่ปะ ก็จะมีตากล้องหลายๆคนเขามา ยืนรอถ่ายรูป ตะวันตกดินกันนะ สวยมาก เรามาแบบช่วงอาทิตย์ที่แล้วเรามา2วันติดอะตรงนี้เขาก็จะเป็น ที่ปั่นจักรยานทุกคน เราจะให้ดู เนี่ยทางปั่นจักรยาน เฮ้ยดูน้องหมาสิน่ารัก น้องหมาน่ารักอะดูดิ ตัวเล็กๆเต็มเลยอะ <laughs> นั่นแหละ วันนี้เราก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะ ก็เลยมาเดินเล่นที่นี่ ที่นี่ก็คือที่ประจำสำหรับเราเลยนะ ถ้าเกิดแบบ ไม่รู้จะไปไหนอะทุกคน เมื่อกี้ตอนแรกเราก็ซื้อซูชิ แล้วก็มานั่งกิน กินหมดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากินหมดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ชิลมาก เด็กเล็กก็มาปั่นจักรยานกันเยอะมากเลยนะ แต่วันนี้รู้สึกว่าตากล้องยังมาไม่ค่อยเยอะทุกคน เห็นแค่คนเดียวเอง ครั้งที่แล้วมา คือแบบ เป็นประมาณ20อัน กล้องแบบประมาณ20กล้องได้อะทุกคนโคตรเยอะอะ ส่วนมากอะ ที่เรา เดินเดินแบบทั่วไปเงี้ย เราจะเห็นคนอินโดนีเซียเหมือนแบบ มาทำงานที่นี่เยอะมากเลยอะ ส่วนมากเขาก็น่าจะมาทำงานแบบ เกี่ยวกับ ดูแลเด็ก ดูแลน้องหมาทุกคน คิดดู เขาจ้างคนมาดูน้องหมาโดยเฉพาะ สุดยอด อุ้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ พอดี แสงเริ่มสวยแล้วอะ ว้าว วันนี้ท้องฟ้าสวยนะเนี่ย แต่แบบเสียดายเขาไม่ได้ให้ลงไปริมชายหาดนะทุกคน เดินได้แค่ด้านบนเดินออกกำลังกาย วันนี้รู้สึกคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เฮ้ย อะไรตกอะ โอ้ยทุกคน ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ เห็นเหมือนผ้าปลิวไปตกตรงกลางแม่น้ำอะ นี่แล้วเขาก็จะมาบางคนเขาก็มาตกปลากันนะ ดูดีทุกคนทางแบบ ตรงนี้ใช่ปะตรงไปถึงตรงนู้น ไกลมาก เรายังไม่เคยลองเดินไปเลยนะ อุ้ย นี่ตรงนี้ก็จะเห็น MTR นะทุกคน โอ้ยซูมไม่ได้ นี่ MTR เห็นไหม แล้วก็ข้างบนเป็นสะพานรถ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นแล้วก็เดินวนกลับมา ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครอยู่คอนโดตรงเนี้ยคิดว่า วิวโคตรดีอ่ะแล้วก็เราคิดว่าน่าจะแพงมากๆด้วยเพราะว่ามันอยู่ริมทะเลใช่ป่ะแล้วก็ใกล้สถานีรถไฟอ่ะ ใกล้ MTR ทุกคน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตึกเนี้ย ตอนเย็นถ้าจะวิวดีจัดอ่ะ เพราะว่ามันมองเห็นตรงสะพานที่ว่ามีพระอาทิตย์ตกดินตรงนั้นที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกันอ่ะ เออแต่แปลกอะปกติตากล้องเขาก็จะมาแบบรอถ่ายรูปเยอะมากวันนี้คนหายไปไหนหมด แต่ก็ดีเหมือนกัน <laughs> คนไม่ค่อยเยอะ อุ้ยน้องหมา ว้าทุกคนดูวิวสิ ในเนี้ยแสงมันแดดมันส่องสะท้อนนะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดินออกกำลังกายไปนะทุกคน วันนี้ท้องฟ้าสวยอะ เป็นสีแบบสีพาสเทลสีชมพูอ่อนๆนะ ตอนนี้เรากำลังเดินตรงไปอีกทางหนึ่งแล้วนะคนเริ่มเยอะละ เดี๋ยวเราจะรอถ่ายรูปตอนเย็นให้ทุกคนได้ดูดีกว่าเพราะว่า แบบ แสงตกลงจากน้ำใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเออแสงอาทิตย์ พระอาทิตย์เออพระอาทิตย์ตกดินเออแล้วแบบแสงสวยมาก เดี๋ยวต้องรอให้มันแดดหมดไปก่อน นี่ตรงนี้ก็คือท่าเรือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะเขาก็จะมี ตู้กดน้ำ อ๋อวันนี้ท่าเรือเขาไม่เปิดทุกคนปกติตรงนี้จะเข้าไปได้ อ๋อน่าจะเป็นวันหยุดไหมวันนี้วันหยุด หรือเปล่า นู่นตรงนี้ก็จะมีคนตกปลาอีกนะ อ๋อตรงนี้ก็มี ตรงนี้คนตกปลาเยอะมากทุกคน นี่ทุกคนตรงสถานีอันเนี้ยเขามีไอศครีมที่เราชอบกินเขามาตั้งตรงนี้ประจำเลยนะ สถานี Tsuen Wan ไม่รู้เขารับ บัตรหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองสั่ง number one octopus Can I pay octopus? เย่ได้แล้ว Thank you. นี่ทุกคน ไอศครีมที่เราชอบนะคะ กินกันดีกว่า เราจะไปเดินออกกำลังกายด้วยแล้วก็ กินไอศครีมไปด้วย อร่อยมากอ่ะ ครั้งที่แล้วเรามาเดินอ่ะเราทีเนี้ย เราไม่ได้เดินมาถึงตรงนี้ใช่ปะ ก็ไม่รู้เว้ยว่าเขาอ่ะ ขายไอศครีมตรงนี้ แล้วทีเนี้ย พอวันที่สองเราก็เดินมาถึง เดินมาไกลนิดนึงอ่ะ ก็เลยเห็นว่า ไอศครีมที่เราชอบ เปิดประจำอยู่ตรงนี้นี่เอง จริงๆแล้วเขามีหลายสาขานะ เราเห็นเขาจอดหลายที่มากหมงก๊กก็มี ตรงนี้ก็มี Tsuen Wan ที่เราเดินเนี่ยที่สวนสาธารณะเนี่ย ตอนนี้เรามานั่งพัก กินก่อนนะทุกคนค่อยเดินทีหลัง วิวตรงนี้โคตรดีอ่ะทุกคนเลย เห็นต้นหญ้าอันนี้ปะสีทองแบบสวยมากอ่ะ เรืออันนี้เราเห็นเขา ขับวันหนึ่งหลายรอบมากนะ ไม่รู้ว่าเขาแบบ รับจากไหนไปส่ง รับจากทางไหนน่าจะฝั่งโน้นมั้ง อยากลองนั่งอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่า ต้องเสียเงินกี่บาทหรือว่าเขามาส่งคนรู้จักหรือเปล่า โอ้ยทุกคน ทุกคนดูสีท้องฟ้า วันนี้สีท้องฟ้าน่ารักอ่ะ ปลาตัวใหญ่มากอ่ะ เขาจับน้องได้ด้วย ตอนนี้เราเดินมาได้ ครึ่งหาดแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าก็ยังไม่ถึง ตรงนู้นนะ คือแบบ กว้างมากอะ เราไม่รู้ว่ามันจะไปไกลถึงไหนนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงแค่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินกลับละ นี่ทุกคน เราเดินมาแบบ ตั้งแต่ตรงนู้นนะ เห็นไหม ตั้งแต่ตรงนู้นอะ จนเดินมาเนี่ย ก็คือแบบ อย่างไกลเลย แล้วเนี่ยยังมีที่อีกเยอะนะที่ต้องเดินไปอะ แต่ว่าเราพอแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า เพราะว่าวันนี้เหมือนฝนจะตกยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราต้องเดินกลับละ โอ้นี่เราก็เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดแบบเดินมาไกลแล้วนะ แต่แบบยังไม่สุดขอบเลยอะทุกคน ไปค่ะ กลับ ห้องกันดีกว่า ตอนแรกอะเราก็สงสัยว่าเรือเขาไปรับคนมาจากไหนนะ ทีนี้เรารู้แล้ว พอรับจากฝั่งนี้ไปฝั่งที่เรา เดินตรงนู้นเว้ย เพราะว่าเราเพิ่งมาเจอเรือเขาจอดอยู่ตรงเนี้ย ใกล้ๆนี่เอง บางคนเขาแบบขี้เกียจเดินเขาก็เลยนั่งเรือ ข้ามไปฝั่งที่เราเดินตรงนู้นตรงสนามที่เขาออกกำลังกายตรงนั้นน่ะเยอะๆอะ น่าจะตรงตึกไกลๆนู่นน่ะ วันนี้ก็ พอเท่านี้แหละทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ